ไอ้เสมครับ
ครับ
ข่อยมีเมียหกคน
อ่า
แนะนำข่อยดูขับรถรุ่นใดจังสิพากันไปหมด
โอ้ขุนแผนเมียหก
หกคน
<laughs> พ่อ
แม่ง่ายแม่ง่ายน้ำ
พ่อขุนแผนเมียหก
แม่ง่ายอีกหกกับเป็นสิบสองพอดีไอ้าย
โอ้ไป
น้องเมียอีกหกไอ้าย
เอาเอาเอารถตู้รถไป <laughs> เอารถไฟไปรถไฟ
เอารถไป
เออ รถไฟบ่
มีบ่ละไอ้
เออหรือจะเอารถสองแถว
เออ
เอาจัดให้สำหรับพ่อขุนแผนเมียหก
อืม
รวมตัวเองเป็นเจ็ดก็ต้องซื้อเจ็ดที่นั่ง
อืม ยังว่ายังว่าเมียหก
อ่า
แม่ย่าอีกหกน้องเมียอีกหกหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด
มันไปบ่ไหวแล้วปะนั่นนะ
มีรถมีรถอันนี้ไว้
<laughs> เอารถทัวร์รถ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละมีบ่
เออ เอาเมียหกก่อนไอ้พวกแม่ย่ายไอ้พวกนั้นเอาไว้ที่หลังน้องเมียไว้ที่หลัง
เออ เอาก็ต้องเอาไปน้ำแล้วเนาะ
เออเอาไปเที่ยวหลัง
คอยได้น้ำหมดทั้งน้องเมียทั้งแม่ย่ายเลยเด้
อ้าวนะพ่อขุนแผนเมียหกเอาเจ็ดที่นั่งคันนี้ไป ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดสี่ Leader เข้ามาใหม่รถปีไหนนะกูจำไม่ได้
สิบเก้า
รถปี สองพันสิบเก้า
อันนี้ข่อยผู้ถามข่อยคือหูไอ้
อ๋อ ก็กูเห็นมึงเห็นราคาเนาะ
อ๋อ
เบาะปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและก็ขวา นะปกติมันจะมีฝั่งไฟฟ้าแค่ขวา
ครับ
นะแต่อันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นไฟฟ้าเกียร์ออโต้
ครับ แสดงว่าเป็นตัวท็อป
ท็อปท็อปท็อป
ถ้าบ่ท็อปไลน์
บางบางบางตอนตัวไม่ท็อปก็คือไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้าทำไม่ท็อปเลยเหรอพี่
ก็ไม่ใช่ไฟฟ้าไง
ไม่มีเบาะ
เออ <laughs> ข้างหลังอันนี้ด้วยเป็นไฟฟ้าโช้คไฟฟ้า
ถ้าแบตหมดนี่เปิดติดไหมพี่
แบกมุกละ
เออ
น่าจะไม่ติดนะว่าเออ
ไม่ติดเหรอ พี่มันดังอะไรพี่
โช้คโช้ค มันไม่ค่อยได้ใช้งานจอดนานไง
โอ้
รถสวยมากครับเบาะหนังแท้สีน้ำตาล ถ้าเบาะหนังเทียมจะเป็นสีแบบครีมครีมอันนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน
อืม ครับ
สวยมาก ไม่มีที่ติเลย ไม่มีที่ติเลยเอา
ติจังหน่อยเนี่ยไอ้
ติจักน้อยดีกว่า
เออติจังหน่อย
ไม่ไม่มันวิ่งไปหน่อยนึง
อ๋อ
อย่างอื่นไม่มีที่ติมีแค่ไม่นั่นแหละ
เดี๋ยวสิว่าบัตติเดี๋ยวก็สิเป็นเรื่องเป็นเล่าวอีก
ปุ่มพุชสตาร์ท
ไม่แสนหนึ่ง
แจทางไหนกุญแจสตาร์ทดู
อยู่ข้างใน
ทางไหนบ่ รถในฝันของไอ้เสียมเลยนี่
อืม ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
<laughs>
สำนีแหละเดี๋ยวยีกสิเข่า
มันเกินเจ็ดคำหรือเปล่า
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายแปด
นั่นนั่นโดนแล้ว
โดนแล้ว
ไม่หนึ่งแสนสี่พันโล นะเกียร์ออโต้ โอ้สวยงาม มันจอดหลายบ่ปวกขึ้นเลยเว้ย
ปวกขึ้นเลยวะจอดโดน
<laughs> บ่
ไอ้บอแมนตัวนี้มันเป็นไอ้ไอ้
บ่ ของขลังบ่
เออปวกปวกนั่นละ
พญา
พญาปวก นี่ต้องเก็บไว้เด้ให้มันขึ้นโพง ให้มันขึ้นโพงไอ้มันสิได้ขัง
เมื่อพระเจิมหรือเปล่าพระอันนั้นมันเจิมหรือเปล่า อ่ะดูของเครื่องหน่อยมา กุญแจรีโมทเกียร์ออโต้ภายในตกแต่งด้วยลายไม้ อู้สวยมาก
ไล่ไม่นี่ไม่ซักไม่ตะเคียนหรือไม่ไม่พยุง
ไม้ตะเคียน
ไม่ตะเคียนเนาะ
เออ
โอ้เขาท่า
เจ้าแม่ตะเคียนด้วย
เขาท่าเขาท่า
<laughs> ถามมาได้
ไม่จริงหรือไม่ปลอมไอ้
<laughs> ไม่ยุค่ามั้ง
ไม่อยู่ข้า
เออ
ไม่อยู่ข้านี่แล้วท่าแลกเกิดว่าไอ้
เคลือบแลกเกอร์ด้วย
เกือบได้เกิดนะบ่ถ้าถามคอยถามนี่บ่
เอาเข้าสาระเข้าสาระ
คอยย่านไม่มันบู
อา เดิม L เดิมเพจเดิม
อืม
สวยมากคือรถคันนี้มันสวยมากมันก็เลยไปออกนอกสาระเยอะหน่อย
เออ
<laughs> มันไม่มีอะไรจะพูดไง
อาเห็นตะกี้บ่พื้นอานั่น
เออ
ลุงล่ะลุง
ลุงก็ยังอยู่ไปเป็นองคมนตรีแล้ว
อยู่ อ๋อ
<laughs> อ้าวฟรีดาวทุกอาชีพผ่อนหมื่นไปปลายหมื่นกลางๆถึงหมื่นไปปลายส่วนลดสองหมื่นอยากได้มากกว่านี้ก็ขอมา
อืม
ลดให้เบิร์ดได้แล้วว่าแต่ขอ
อืม
โอเคปะบ่ขอก็ที่ลดให้
อ่า ขอลดตั้งสองแสนได้ไหม
โอ้ ซื้อสดบ้าล่ะ
<laughs> บอสื่อเงินพรนี่ล่ะ
เอาเอาหลังไม่หลังไม่ <laughs> แสดงว่ามันหลังไม่ ไปว่าหนาไม่ปุ๊บ พี่น้องจะตกใจมันรถอย่างกระดอกกระเดียใช่ล่ะไอ้เสมมันรถปลอมหรือว่ารถมีเล่มมันขายเล่นขายหัวเท่เนี่ยเฮ้ยขายง่ายแท้เขาต่อเท่าไหร่ก็ขายแท้
เออ
เออเดี๋ยวจะหาว่าไอ้เสมมันคนใจง่าย
อืม
โอเคป่ะ
โอเคครับ
เออแต่ว่าเจ้ากล้าต่อไอ้เสมก็กล้าขาย <laughs> อ้าวฟรีดาวทุกอาชีพตัวลีดเดอร์
อืม
สองจุดสี่ เบาะไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาออปชั่นจัดเต็มรถสวยบางเดิมนะคันไม่มีเฉียวไม่มีชนการันตีนะครับใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มรถในฝันของใครหลายคนนะเป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงานฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว